สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่วากันเรมครับ เย้
สวัสดีทุกทุกท่านยามาดามอะไรดีถ้าเรียนแล้วก็เบื่อถ้าเดินแล้วก็ไม่ถ้าเล่นก็ดีเลยไปดูคลิปครับห้อง
วันน้องไปทำอะไรบ้าง โอเคนะครับจาก EP ที่แล้วนะครับ มันผ่านมาหลายวันมากแล้วน้องก็จะมาถ่าย EP 2เนี่ย โอเควันนี้วันอาทิตย์นะ หนึ่งวันน้องไปทำอะไรบ้าง มาดูกันมา เราดูคิวเทโอป้าอยู่อุ๊ย คิวเทโอป้า คิวเทโอป้า อันยังเฮียซื้อ โอเค ลืมละหนึ่งวันลงไปทำอะไรบ้าง แล้วก็ เราก็จะไป โรงเรียนกันนะ ยังไม่ถึงฮาโลวีนเลย ทำห้องฮาโลวีนแล้วเนี่ยทำที่รางไว้ดู ทำที่รางไว้แต่ว่ายังไม่ได้จัดห้องฮาโลวีนเพราะว่ามันอีกหลายวัน109 วันถึงจะถึงวันฮาโลวีน มาดู เครื่อง วันฮาโลวีนจะจัดเป็นเครื่องบินล้างแล้วก็ทำอะไรรกๆไว้แล้วเนี่ย เตรียมไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ทำห้องเลยดูดิ อ๋ออีก109 วัน ถึงจะถึงวันฮาโลวีนอะไรติดเนี่ย อะไรติดโอเคโอเคมาดูกัน โอเค ทำอะไรมีตุ๊กตาอะไร ตรงนี้ยังไม่ได้จัดเลย เฮ้ย ไฮโยเจลลี่เนี่ยก็วางอยู่ตรงนี้ไม่กินนะ วิว สวยนะ ว่า ใคร เดี๋ยว เราจะไปทำอะไรดี ทำอะไรดีทำอะไรดีทำอะไร ทำอะไร ทำอะไร
ในกล้องมันไม่เหมือนกัน คือมันมีความไล่
โอ้
นิดนึงนะเดี๋ยวด้านหลัง
เครื่องบินขยับทุกวันเนี่ย
ตัวเอแล้วก็แบดแกสนะครับตัวนี้
เอ๋
ใหม่ล่าสุดเลยนะทุกคน มันจะเป็นความพิเศษตรงที่ว่าเป็นโทนสีชมพูแบบ cotton candy นะ
อีกแล้วต้องใส่สติกเกอร์อีกนั้น อีกแล้ว
cotton candy ก็คือสายไหมนะทุกคนมาถูกหัวใจนุ่มนิ่มนะครับด้านในสื่อถึงความปรารถนาในใจที่อยากใกล้ชิดกับคนรักในขณะเดียวกันนะทุกคนก็สามารถมีความสุขไปกับความรู้สึกนั้นได้
ไปคิดเอาเองนะ สติกเกอร์ คิดเอาเองนะคิดเอา ค่ะ
แม้จะอยู่เพียงลำพังด้วยความเห็นอกเห็นใจนะครับทุกคน
คิวเทโอป้า คิวเทโอป้า
ก็ผมก็รู้จักกับเขามานานมากนะครับพูดตรงๆผมจำไม่ได้นะว่าครั้งแรกเจอพี่คนเนี่ยคือตอนไหนนะเพราะมันนานมากแล้วนะแต่ว่าเท่าที่ผมจำได้คร่าวๆน่าจะไปเจอในงาน YouTube สักงานใดงานหนึ่งนะครับทุกคนซึ่งเขาก็เป็นคนที่โด่งดังมาตลอดเลย ดีใจจังเลยโอป้านั่นแหละพี่ไปนะครับมีช่องชื่อว่า SPD นะครับมีฉายาว่าโนหนึ่งนะครับทุกคนมีแฮชแท็กตรงนี้ด้วยนะผู้ให้โนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพี่ไปเป็นคนที่แบบชอบให้ของกับคนอื่นเป็นแค่เหมือนกันว่าเยอะแค่ไหนนะแต่เดี๋ยวผมจะลองไปถามดูนะทุกคนนั่นแหละวันนี้เราจะไปสัมภาษณ์กันเนาะแต่ว่าจริงๆอะวันนี้ผมทาง Pop Mart นะ มีของฝากให้พี่ไปนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างนะนี่ The Monster Collection นะครับทุกคนร้านนี้เป็น art toy ที่ดังนะครับที่ขายดีอันหนึ่งนะครับทุกคนใน Pop Mart นะครับมันก็เหมือนกล่องสุ่มเนาะแต่ว่าจริงๆ ถ้าเราซื้อเป็นกล่องอย่างนี้ไปมันก็จะมีครบนะครับนี่คือรายละเอียดว่ามันมีตัวอะไรบ้างอันนี้จะเป็นฮิโรโนะนะทุกคนฮิโรโนะความแปลกนะทุกคนมันก็จริงๆบางคนก็มองว่ามันก็เป็นหุ่นของเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันสื่อถึงอารมณ์ได้นะครับทุกคนเนี่ยความหมายมันลึกซึ้งมากนะครับ
เกมไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีก็ ปิดคลิป บ๊ายบาย <laughs> ก็ฟันยังเหมือนเดิมเลยนะ ฟันก็ยังเหมือนเดิมเลย แต่ฟันเหมือนกัน
เดี๋ยวผมจะให้พี่ไปนะแล้วก็พี่ลองไปแกะดูนะทุกคนจะได้แบบ ใครเกิดอยากรู้ว่าข้างในมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวลองดูนะครับ
ดูตาสิตามีอะไรบ้าง
เดี๋ยวเรา ไปสัมภาษณ์พี่ไปกัน
ดูดิ ตา
ผมไม่ได้มานานมากแล้วนะทุกคนผมไปอาศัยที่นี่ประมาณ7
ซูมไม่ได้ด้วย
วันนะตอนนั้นแบบไม่มีตรงนี้ด้วยนะ
เสร็จแล้วเอ้าไปเปิดแฟลชได้ยังไง
กับศัตรูครับผมวันนี้
ดูดิไปเปิดแฟลช ไม่เปิดแฟลช ไม่เปิดได้ปิดแล้ว
โอเค
SPD คิวเทโอป้าว้าว
นั่นแหละก็ก่อนจะเริ่มทุกคนอยากจะกราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกคนนะครับในรายการสัมภาษณ์24 ชั่วโมงกับ SPD โน 1นะครับทุกคน
ช่องเราไม่มีทางพูดไม่เพราะนะ
ทุกคนน่าจะรู้จักพี่ไปนะแต่เผื่อบางคน
ไม่มีทาง
ที่ยังไม่รู้จักบ้างก็เลยอยากแนะนำตัวหน่อยนะแนะนำหน่อย
ผมก็ เป็น ยูทูบเบอร์ช่องเล็กๆคนหนึ่งแล้วกันนะในสังคม YouTube อะไรอย่างนี้ ไม่ต้องรู้จักอะไรผมเยอะหรอกผมก็คนธรรมดาคนหนึ่งรู้จักชื่อนี่แหละยูทูบเบอร์ใจบุญเดินจากกรุงเทพไปชลบุรี
เราสู้พี่ไปไม่ได้จริงๆนะเนี่ย
โอเคหนึ่งวันน้องแอมทำอะไรบ้างจบไปแล้ว
หาเพื่อนสัก
ยังเช้าอยู่เลย
สองคนคนหนึ่งสองคนก็ได้รวมเป็น3 บาท
ดีมีตรงนั้นสิ
<laughs> ยังเช้าอยู่เลยยังไม่ถึงเที่ยงยังไม่ถึงบ่ายโมงยังไม่ถึงเย็นเลยหนึ่งวันน้องแอมทำอะไรบ้างคือโอ้โห
หาแพ็กเกจด้วย 4 คนครึ่งมีครอบครัว
น่าจะดึงที่กันวันนี้สนุกมากบ๊ายบ เจอกันอีกนะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามนะครับ